Had to get it wrong to know just what I like. Now I'm
สวัสดีครับ ผมนายรวิน นิลฟ้า ชื่อเล่นชื่อต่ายครับ อายุ สิบเก้า ปี อยู่โรงเรียนเทศบาลวัดวรนาถบรรพตครับ อาหารที่ชอบ ชอบกินพะแนงหมูครับ และขนมหวาน เวลาว่าง ชอบฟังเพลงและก็ดูหนังครับ เอ่อ วิชาที่ชอบ ชอบวิชาวิทยาการคำนวณและวิชาพละศึกษาครับ อาชีพในฝันนะครับ ชอบเป็นดารานักแสดง ยูทูบเบอร์ เพราะว่าผมชอบแสดงออกเพราะกล้า กล้าความพูดบรรยายและว่ามีความมั่นคงกับตัวเราเอง และมีความแรงบันดาลใจด้วยนะครับ
Center of attention, you know you can get whatever you want from me. Whenever you want it, baby. It's you in my reflection. I'm afraid of.